สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ โชติพระบ้านๆกลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีพระ สมเด็จวัดระฆัง มาให้ท่านผู้ชม ได้รับชม และเช่าบูชากันอีกหนึ่งองค์นะครับ ครับวันนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม หลายๆท่านนะครับ อาจจะคุ้นตากับพระพิมพ์ทรงนี้นะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็จะรู้จักกันในนามของ พิมพ์องค์ลุงพุธนะครับ ทีนี้เรามาดูพระองค์นี้กัน ด้วยใจไม่มีอคตินะครับ เรามาดูองค์พระ องค์นี้นะครับ แล้วเรา ตัดสินใจไปด้วยกันนะครับว่า พระองค์นี้ เป็นพระที่ทัน หลวงปู่โตสร้างและปลุกเสกไว้หรือไม่อย่างไรนะครับ หรือ เป็นพระที่ทำมา หลังจาก หลวงปู่โตมรณภาพไปแล้วนะครับ เรามาชมพระองค์นี้กันนะครับ พระองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พิมพ์ทรงหลายๆท่านก็จะคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ เป็นพิมพ์ทรงที่ องค์ดังในตำนานครับ พิมพ์ทรงองค์ลุงพุธนะครับ องค์ลุงพุธ ซึ่งองค์ลุงพุธนี่ ก็จะมี พระที่ทำออกมาเยอะนะครับ ก็ ต้องศึกษาแล้วก็ดูกันไปตามเป็นองค์ๆไปนะครับ เราอย่าไป มีอคติกับการดูพระของคนอื่นนะครับ เราลองมาคิดกันเล่นๆนะครับ พระองค์หลวงพุธที่เป็นองค์ดังในตำนาน ถ้าเราคิดกันเล่นๆ หลวงปู่โตคงไม่ได้สร้างพระพิมพ์นั้นมาองค์เดียวนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีการกดออกมา มากกว่าหนึ่งองค์ หรือกี่องค์อย่างนี้จำนวนผม ไม่ยืนยันนะครับ แต่เราก็ต้องมาศึกษาดูกันว่า เนื้อพระ นะครับพุทธลักษณะขององค์พระ มีความเป็นไปได้ไหม ถึงไหมทันหลวงปู่ไหมนะครับ เพราะถ้าเกิดว่ามีการ กดพระมาพิมพ์นั้นพิมพ์ทรงหลวงพุธเนี่ยอย่างน้อยจะต้องมีมากกว่าหนึ่งองค์แน่นอนนะครับ ทีนี้พอมีมากกว่าหนึ่งองค์เนี่ยหลายๆท่านก็จะเห็นองค์ที่เหมือนองค์หลวงพุธก็จะตีว่าเป็นพระที่ไม่ทันนะครับเป็นพระสร้างที่หลัง นี่ผมจะให้ดูองค์นี้นะครับ ท่านผู้ชมลองดูนะครับ พุทธลักษณะ เขาจะมีความ คล้ายองค์หลวงพุธมากนะครับ ร่องรอยตรงนี้นะครับองค์หลวงพุธเขาก็จะมี นะครับ คล้ายกันมากนะครับ พิมพ์ทรงก็จะคล้ายกันนะครับ เรามา คิดว่าบล็อกแม่พิมพ์องค์ที่กดพิมพ์พระหลวงพุธมานะครับ เนื้อที่ขาดหายจากตรงนี้ไปเหมือนองค์หลวงพุธนะครับ จะเกิดด้วยการ หายไปหลังจากแกะออกมาจากแม่พิมพ์แล้วหรือ เกิดจากการที่มีเนื้อพระ ไปติดค้างอยู่ในร่องซุ้มครอบแก้วของแม่พิมพ์ นะครับ ซึ่ง ทำความสะอาดได้ไม่หมดนะครับ พอเรากดพระองค์ใหม่ไป พระองค์นั้นก็จะมีเนื้อหายแบบนี้ เหมือน เรากดบล็อกแม่พิมพ์อะไรสักอย่างแล้วมันมีเนื้อ หรือเศษอะไรไปติดอยู่ตรงนั้นเวลาเราทำความสะอาดไม่หมด เรากด ชิ้นงานออกมาใหม่ มันก็ทำให้ชิ้นงานตรงนั้นขาดหายไปเนื่องจากมีเศษ ที่ไปติดแห้งอยู่ในร่องหลุมของซุ้มครอบแก้วองค์นี้ อันนี้คิดกันเล่นๆนะครับ เพราะองค์หลวงพุธ เนื้อเขาก็จะหายแบบนี้เหมือนกันตรงนี้ นะครับ ท่านผู้ชมลองไปหาชมดูนะครับ เขาก็จะหายตรงนี้เหมือนกัน เอาเป็นว่า ผมมีความเข้าใจว่า ถ้าองค์นั้นกดมาแล้วมีเนื้อหาย องค์ที่สองที่กดมาต่อจากองค์นั้นที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดบล็อกแม่พิมพ์ก็ต้องมี มากกว่าหนึ่งองค์นะครับ ผมกำลังจะบอกว่าองค์นี้ จะเป็นองค์ ที่กดต่อจากพิมพ์นั้นหรือเปล่า ที่มีเนื้อหาย คล้ายๆกันนะครับ เราก็ลองมาชมดูนะครับอันนี้ผมพูด ที่มาที่ไปก่อนนะครับว่าเขาเป็นอย่างไรนะครับ พระองค์นี้นะครับเราชมดูนะครับ ซุ้มครอบแก้วก็ตามที่ท่านเห็นเลยนะครับ ก็จะมี เนื้อหายไปตรงนี้นะครับส่วนโค้ง อะไรก็ตาม บล็อกแม่พิมพ์ก็ตามที่เราเคยเห็นกันในขององค์หลวงพุธนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์ก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวาและด้านบนนะครับ เกศเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับ ใบหน้านะครับใบหน้านี่เขาจะเป็นเหมือนใบหน้าตั๊กแตนนะครับ เหมือนเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ ซึ่งจะสวยงามแล้วก็สมบูรณ์มากนะครับองค์นี้ จะไม่ขาดหายไปส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ จะเสมอกันทั้งสองข้างนะครับ ไหล่ซ้ายนะครับยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมา เราดูอย่างนี้น่าจะสูงกว่าไหล่ขวานิดหน่อยนะครับ ร่องแขนซ้ายก็จะลึก กว่าร่องแขนขวานะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ การวางแขนกระทอดยาวลงมาหักเข้าหน้าตักนะครับ ชายจีวรนะครับเราจะเห็น ขาข้างซ้ายนะครับ ขัดสมาธิราบนะครับ ปลายเท้าไปชนกับเข่าด้านขวานะครับ แขนด้านขวาหัก ศอกแล้วก็ลงมาหน้าตักนะครับ สวยงามนะครับองค์นี้ มีร่องรอยของ การแห้งนะครับ แห้งหดเนื้อของระหว่าง สันของแข้งซ้ายนะครับสันของแข้งซ้ายนะครับแล้วก็ สันที่เป็นส่วนสูงขึ้นมาจากผิวพระเนี่ยจะมี ร่องรอยการ แยกนะครับ มีร่องรอยการ ยุบแยกของเนื้อพระนะครับ ซึ่งดูแล้วสวยงามมากนะครับเป็นธรรมชาติมากนะครับ ขาสิงฐานสิงเป็นธรรมชาติครับ ฐานชั้นที่3นี่นะครับฐานชั้นที่3ปลายด้านขวาเชิดมาชัดเจนนะครับตัดเฉียง นะครับมากกว่า ด้านซ้ายนะครับ และเราจะเห็นตรงระหว่าง ฐานชั้นที่3เนี่ยจะมีร่องรอยของการ ยุบแยกของเนื้อพระให้เราเห็นนะครับ พระองค์นี้ผมเข้าใจว่า น่าจะมีการลงรักมาก่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะผมยังเห็นมี เศษดำๆอยู่ตามร่องเลยนะครับดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับตรงนี้ร่องน่าจะมี เหมือนเป็นลัก แต่ลักได้หลุดล่อนไปแล้วนะครับองค์นี้หลุดล่อนไปแล้ว เนี่ยตรงนี้ก็จะมีครับดำๆเหมือนเป็นลักอยู่นะครับ เพื่อถนอมผิวพระนะครับของคนสมัยนั้น นี่ครับพิมพ์ทรงทั้งองค์นะครับอันนี้ผมให้เห็นกันภาพรวมก่อนนะครับ นี่คือองค์ พิมพ์ทรงเดียวกับองค์หลวงพุธ พระดังในตำนานนะครับ เดี๋ยวเราลองมา ลงกล้องดูเนื้อหากันนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับเนื้อหาของพระองค์นี้ครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ พระองค์นี้เข้าใจว่ามีการผสม ผงเกสรดอกไม้นะครับ ว่านยา นะครับ มากกว่าปูนนะครับ เนื้อพระเลยจะออกเป็นสี เขาเรียกสีคล้ายๆ เพื่อนๆเคยเห็นลูกมะขวิดไหมครับ ลูกมะขวิด นั่นแหละครับประมาณนั้น เราดูกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับคราบที่ผมบอกว่าน่าจะเป็นลักนะครับ จะอยู่ที่ซอก ของ ฐานชั้นที่3เนี่ยนะครับ สีดำๆเนี่ยเข้าใจว่าจะเป็นลักนะครับ มีการลงลักดำมาด้วยนะครับ ฐานนะครับ ฐานชั้นที่1ที่2เราจะเห็นร่องรอยของการยุบแยกนะครับ ของเนื้อพระ ซึ่งเป็นธรรมชาติมากนะครับ ส่วนที่นูนขึ้นมา บนอากาศขององค์พระนี่จะมีรอย ร่องรอย ยุบแยกนะครับของเนื้อพระให้เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับ ท่านผู้ชมลองชมตามไปเลยนะครับ นี่ครับ ร่องรอยของลักดำนะครับ ตรงซุ้มครอบแก้วตรงเกศนี่เรายังเห็นอยู่เป็นดำๆอยู่นะครับ วงแขนสวยงามนะครับ ร่องแขนร่องรักแร้ ลึกมากนะครับมีร่องรอยยุบแยก เม็ดมวลสารเราก็จะเห็นนะครับ ทั้งที่ดังตรงเกศนะครับ ที่ลำแขนนี่เราก็จะเห็น1เม็ดนะครับ ผงวิเศษของ หลวงปู่นะครับ เม็ดดำเราก็จะมีให้เห็นนะครับ เรามาดูเนื้อกันนะครับ ว่าเป็นเนื้อที่ถึงที่ทันหลวงปู่หรือเปล่านะครับ นี่ครับด้านข้างเพื่อน ท่านผู้ชม ลองชมดูนะครับ นี่เป็นเนื้อด้านข้างนะครับ ก็จะพบร่องหลุมนะครับ ร่องหลุมของการ หลุดล่อน ของมวลสารนะครับ ที่เป็นอินทรีย์ธาตุนะครับ ที่เปื่อยย่อยสลายไปแล้วเราก็จะเห็นเป็นร่องเป็นหลุมไว้นะครับ ท่านผู้ชม ชมไปตามองค์พระเลยนะครับ พิมพ์ทรงเราเห็นแล้วนะครับเรามาดูเนื้อหากันนะครับ ว่าถึงว่าทันหลวงปู่ไหมนะครับ เนื้อหาจะบอกได้นะครับ นี่ครับ จะมีร่องรอยดำๆน่าจะเป็นลักที่แห้งแล้วนะครับอยู่ในลุ่ม อยู่ใน ร่องหลุมเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ รอยยุบ ร่องหลุม มีให้เห็น ทั่วองค์นะครับ นี่ครับ เนี่ยเราชมตรงนี้กันนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นแล้วไหมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางทีกล้องขยายได้ก็จะไม่ค่อยได้ เท่าไหร่นะครับเพราะจะเห็น มีผงตะไบเงินด้วยนะครับ แต่กล้องขยายนี่กำลังน่าจะน้อยนะครับ เลยทำให้ไม่เห็นนะครับ มีผงตะไบเงินนะครับ ถ้าส่องด้วยกล้องขยายกำลังสูงๆเนี่ยจะเห็นชัดนะครับ องค์นี้จะเห็นผงตะไบเงินอยู่ ทางขอบด้านนี้นะครับแต่ว่า กำลังขยายมันน้อยเลย เห็นไม่ชัดนะครับ มีแค่ตรงนี้นะครับไม่ได้มีทั่วทั้งองค์นะครับ ซึ่งเล็กมากนะครับ ผงตะไบเงิน อันนี้คือด้านหลังนะครับขององค์พระ นี่ครับด้านหลังขององค์พระจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับด้านหลังขององค์พระองค์นี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาขยายดูเนื้อกันนะครับ ดำๆในร่องหลุมนี่ก็น่าจะเป็น คราบของลักนะครับที่หลุดที่อยู่ในร่องหลุมเนี่ยนะครับ ริ้วร่องระแหงที่เขาเรียกกันนะครับ ด้านหลัง นี่ครับท่านผู้ชม อายุพระเราดูได้จากเนื้อพระนะครับ พิมพ์พระนั้นเราดูแล้วว่าเป็นพิมพ์ ที่ไปคล้ายคลึงกับ องค์หลวงพุธนะครับ ทีนี้เราก็มาดูเนื้อ ถ้าเนื้อถึง มันก็ไม่มี ข้อสงสัยอะไรนะครับ เพราะเราต้องเข้าใจว่าการกด พิมพ์พระ คงไม่ได้สร้างองค์เดียวนะครับที่มีพิมพ์แบบนั้น มันก็จะต้องมี ทิ้งร่องรอย ความคล้ายกันไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกแม่พิมพ์ใดก็ตามนะครับ แต่เขาคงไม่ใช่เหมือนกันเป๊ะ ทุกจุดอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่นะครับ เราเอาจุดที่ดูแล้ว ความน่าจะเป็นไปได้มาคุยกันนะครับ เราดูพระ เราดูตามองค์พระ ดูความเป็นไปได้นะครับ เราจะไม่มีอคติกับพระคนอื่นนะครับ และเราก็จะไม่เป็นทุกข์ นี่ครับ สวยงามนะครับเนื้อหา มวลสาร เราจะดูกันแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับด้านข้าง ด้านข้างขององค์นี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ครับก็เป็น พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ จริงๆแล้วมันเป็นพิมพ์ ที่เขาแกะมาจาก พระพิมพ์ พุทธรูปพระพุทธรูปพิมพ์สุโขทัยนะครับ แต่ที่ เราและท่านผู้ชมรู้จักกันก็คือ พิมพ์ทรงองค์ลุงพุธนะครับ องค์นี้มา ทั้งเนื้อมาทั้งพิมพ์นะครับ ท่านผู้ชมลองชมดูนะครับ สวยงามครับทุกมิติ มีความเป็นธรรมชาตินะครับของการกดบล็อกแม่พิมพ์นะครับ มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ออกมาจากบล็อกแม่พิมพ์เดียวกัน ค่อนข้างเป็นไปได้สูงนะครับ ท่านผู้ชมก็ลอง ชมแล้วก็ พิจารณาดูนะครับ องค์พระเท่านั้นที่จะบอกเราได้นะครับ แท้แท้ที่พระ แท้แท้ที่องค์พระครับ ไม่ได้แท้ที่คนพูดนะครับ ครับ ก็ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ องค์นี้ผมก็ เปิดให้เช่าหาบูชากันนะครับ ท่านใด อยากจะเห็นองค์จริงนะครับ ติดต่อสอบถามดูได้นะครับองค์จริง หรือจะดูในไลน์ก็ได้นะครับผมส่งองค์จริงให้ดูได้นะครับเป็นภาพนิ่ง ตัดสินใจได้นะครับ ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ